ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวนิภาแสงพันธ์นะคะ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการศึกษาเชี่ยวชาญของสำนักงานศึกษาธิการภาคหนึ่งค่ะ มีบทบาทหน้าที่ในฐานะผู้ปฏิบัติงาน ด้านวิชาการระดับเชี่ยวชาญนะคะ เป็นผู้มีความ มีความรู้ความสามารถใน งานวิชาการที่ยุ่งยากและซับซ้อนนะคะ แล้วก็ มีหน้าที่ให้คำปรึกษาและก็กำกับกำกับดูแลงานด้านวิชาการทั้งหมดนะคะ แล้วก็งานที่ได้รับมอบหมายจากท่านศึกษาธิการภาคก็คือ ให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาการศึกษาธิการภาคในวันที่ท่านภาคและท่านรองไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือว่าไปราชการนะคะ ก็เป็นผู้รักษาการศึกษาธิการภาคคนที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ